เอาอีนะ
พี่สาวสองพันน้องเด่นนภา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสะดุ้ง
อยู่กันพร้อมหน้าก็ดีแล้ว
เนี่ยพี่มีอย่าง
วันนี้ก็ได้ได้อู้จ่าพาทีกับน้องพี่เนาะถึงพี่สาวสองพันถึงเด่นนภานี่นะเรื่องเงินสองร้อยบาทที่น้องเด่นไปยืมปี้จะเอาอย่างใดไส้ก็ไส้ไม่เหียมันเมินละ เป็นติดแล้วเนี่ยตั้งแต่วันหวยออกอ่ะ
ก็ภายใจน้องไปเอาปีก็ไปถามพี่คนนั้นกับปี
อ่าหายใจไปเอา
กูบอกว่า กูบอกให้มึงยืมวันหวยออก
อืม
เฮ้อมึง มึงจะไปเอาที่โอเด็ดเออมึงไปเอาที่ไหนก็ไปเถอะพี่ก็ว่าก็ถูกแล้ว
อ่าพี่
อ่ะ
หรอ
ตกลงพี่ตกลง
ปีว่า
มาได้ตกลง
กับมัน
ปีเป็นคนว่าเหรอ
ถามบอกว่ามึงไปเอาที่ไหนก็ไปเอาเถอะ
แล้วโอนเข้าบัญชีน้องติ้งมันอะไร
มึงเป็นคนใจเงิน
ผมกับ
บ่า
มาเติม
ปีเป็นคนใจ
ยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอู้กันดีๆวันนี้
น้องอ่ะ
มึงเป็นคนใจเงิน
เขาอู้กันดีเดี๋ยวก่อนวันนั้นเติมน้ำมันนี่กะ
เติมน้ำมันก็จะไปหาเปลือก
เออเสี่ยงไปละหมดแล้วสองร้อยเนาะแล้วพี่ก็โอนให้แต่ก่อน
เจ้า แต่
พี่สาวเอาไปเอาแต่ก่อนให้มันไปเอาแต่ก่อน
มาได้ว่า
ปีบอก
ไหนๆมึงเอามึงก็ใช่เปิ้นเหียกระจกไปแล้วหรออุ้ย
บาจบปีฟังฟังก่อนนะ
มาเป็นยังเป็นยัง อ่ามึงว่ากัน
น้องบอกพี่สาวพี่สาวพี่สาวบอกว่าบ่ฮื้อกูบ่มีฮื้อวันนี้หวยออกกูบ่ฮื้อยืมเนาะ
อืม
อ่า
น้องก็เลยบอกว่าเอาน้องไปเอาที่พี่โอเดสเนอะเออไปเลย
อ่าพี่ตกลงปรงใจอ่ะเดี๋ยวก็เคลียร์เป็นเคสเคสไป
อืม
โครงการคนละครึ่งรัฐบาลน้อง
อืม
เนาะวันนี้พี่จะซื้อได้ซื้อแฟบนะซื้อน้ำยาปรับผ้าหนุ่มซื้อน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างส้วมยาสีฟันเติเติมหรือยัง วันนี้ใจสิบไปหรือยัง
มีแล้ว ยังไม่ได้ใจตอนเนี่ย
อ่ะเติมร้อยห้าสิบแล้วก็ไปรูดที่ปีสามร้อยเนาะ
เติมละห้าสิบ
ก็มันมันใจได้เท่าไหร่เติมเติมเดี๋ยวฟังก่อนกับโครงการคนละครึ่งเติมร้อยห้าสิบใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่
แล้วแล้วไปรูดมันจะ สามร้อย
สามร้อยน้องก็ต้องมารูดที่ปีสามร้อยนะกา
ไปรูดอย่างตั้งสามร้อยมันบ่ถูกกับพี่โอ
น้องเป็นนี่พี่เต้าใดวันนั้นพี่โอนให้น้องเต้าใด
สองร้อย
สองร้อยแล้วน้องเติมไปเต้าใด
ร้อยห้าสิบ
อ่าเอามาห้าสิบบาทควักเงินน้องมาประเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดเธอแล้วน้องไปเดือด
มันบัดใจกับพี่โอ
เออแบบเงียบก่อนจกสตางค์มาก่อนเป็นยางเป็นยางจกสตางค์มาห้าสิบ
มึงกูรำคาญมึงกับโจ๊กขึ้นมันเหีย
เออมันไม่ใช่เรื่องของพี่มันไม่ใช่เรื่องของพี่เดี๋ยวน้องเคลียร์กับน้องเพ่
รำคาญโจ๊กขึ้นมันเหีย
เอามามา
น้องต้องเฮอปี้ห้าสิบ
เจ้าเอามา
น้องมันมีแบงค์ย่อยปี
น้องมีแบงค์หยัง
น้องมีแบงค์ร้อย
เออเดี๋ยวพี่เอามาทอน อ่ะพี่เอามาทอนเอาสตางค์ไว้หน้าหมูนี่จกมาไปคิดนะ เออเนี่ยไปเดือดนี่ใบร้อยนี่โอเคนี่นะใบร้อยนี่วางไว้นี่ก่อนอ่ะเติม เติมสองหน้าปีนี้
อืม
เติมแล้วมึงก็โอนให้มันเหียกูรำคาญ
เติมแล้วก็เดี๋ยวไปรูดควงให้ปี
ตังสองร้อย
เดี๋ยวมันมันบัดถูกกับปี
ถูกกาน้องเติมเท่าไหร่อ๋อน้องเสี่ยงต้องต้องเสี่ยงเงินให้ปีเท่าไหร่
มันไปถูกว่ะ
น้องต้องเติมเท่าไหร่
น้องต้องเติมร้อยห้าสิบ
กระนิ่มห้าสิบเป็นเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
เออเนี่ยมันจะจบจบ
แล้วถ้าหูดมาเสี่ยงสามร้อยกันเหรอ
อันนี้มันรัฐบาลมันกินเงินน้องเหรอน้องเสี่ยงเงิน
อ๋อแถมร้อยห้า
เดี๋ยวน้องบัดเดือดเงินน้องได้เสี่ยงสตางค์น้องแต่แต่กี่บาท
ร้อยห้าสิบ
อ่าโอเคของเขาเคลียร์ละจบละน้องได้เอาสตางค์พี่แต่เนาะ
เจ้า
โอเคนี่ไหนได้พี่ทอนให้น้องห้าสิบบาท
แม่นบ่อีก
อ่ะต่อไปพี่สาวถูกแล้ว
มาตัดอย่างกับพี่แฮมอ
พี่ใจมันไปเอาแต่มันบอก พี่ได้ว่าก็อ๋อ ไปไหนกับไปเตอะได้ว่าแต่ก่อน
กูได้ว่าว่าไปมันบอกไปเอาพี่โอเดตไปเถอะไปไหนก็ไป
โอเคเดี๋ยวน้องจะซื้อเกิบวันนี้สามร้อยบาทโครงการคนละครึ่งใช้หรือยัง
ยัง
ยังเนาะพี่ก็เติมร้อยห้าสิบโอ้จับพอดี เพราะว่าพี่ต้องฮื้อน้องห้าสิบบาทเนาะอืมถูกแล้ว
อืม อืม เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยไปเลยไปเลยอ่า
ห้าสิบห้าสิบบาทนี่นะพี่สาวเติมให้น้องเดี๋ยวก่อนพี่หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจโครงการคนละครึ่งเวลาเขาเติมร้อยห้าสิบเนี่ย
อ่า อืม
มันจะสามารถใช้เงินได้เท่าไหร่
ก็ได้วันหนึ่งก็ได้ได้สามร้อย
สามร้อยเนาะ
จุสามร้อย
เติมร้อยห้าสิบ
แล้วถ้าพี่เติมร้อยห้าสิบเนี่ยรัฐบาลเอาให้พี่ร้อยห้าสิบเนาะและ
อ่าคนละครึ่งอืม
เงินรัฐบาลนั่นไม่ใช่เงินพี่นะเงินภาษีประชาชน
อ่า
แม่นอีก
เนาะ
อ่า
อ่าเงินภาษีแสดงว่าพี่จะได้เติมแค่ร้อยห้าสิบถ้าพี่ซื้อเกินเพื่อน้องพี่ก็จะเสียแค่ร้อยห้าสิบ
อ่า
ร้อยห้าสิบบวกห้าสิบบาทของตังทอนน้องเด่นนภาเป็น
อ่า สองร้อย
สองร้อยถูกละอันพี่บัตรทอนไผ่ละเนาะเจ้าเดี๋ยวพี่สาวไปซื้อเกิร์เพื่อน้อง
อืม อืม
เดี๋ยวน้องใครเหี่ยวน้องอย่าไปเข้าห้องน้ำครับเออถูกแล้วพี่เด่นมึงห้ามเดือดถูกแล้ว
มันแบบอย่างใจก้า
มันบัดใจ
พี่เออเดี๋ยวก่อนคนเอาถามถึงสองคนเนี่ยถึงเด่นถึงพี่สาวเนี่ย
มันเจ๋งอย่างใดอ่ะ
โครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาให้ใช้สิทธิ์วันละ
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยแต่เราจะเสียเงินของเราจริงๆเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกห้าสิบบาท
เออ อ่าก็เป็นสองร้อย
ร้อยห้าสิบบวกห้าสิบบาท
ก็ไปสองร้อย
จริงๆพี่เขาดับประหยัดพี่เขาใจโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลพี่เขาประหยัดเป็นมาห้าสิบบาทเนี่ยเอาให้น้องแค่ห้าสิบบาทพี่เขาก็เติมเออถูกแล้วไปเดือด
เป็นสองร้อยมันแบบ อ่า เอา ใช่ว่าแม่นว่ะ ว่าแม่นก้า
พี่กระเติมบอกพี่ร้อยห้าสิบน้องเดนกระเติมไปเดือดเตือนน้องเดนกระเติมของน้องเดนร้อยห้าสิบเดือดเดือดเตือนแล้วน้องก็เป็นลูกทุกพี่อันนี้น้องจะซื้อเกิบ
อ่ะมัน
โอ้โห
เดี๋ยวพี่นะมันบัดใจกะบัดใจเรื่องละ
อืมบัดบัดถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วพี่สาวเรื่องของเดนนภา
ก็นะมึงว่าจะเป็นอย่างใดน่ะ
มันบัดใจเรื่อง
แต่ว่าได้
เดี๋ยว
ละ
จะนะ
เรื่องเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของเดนนภาพี่ต้องแทรกพี่ยุดเลยเนาะน้องเดนถูกแล้วเดี๋ยวน้องเตรียมตั๋วไปซื้อครัวกับพี่พี่สาวก็ขึ้นรถไปกับน้องไปซื้อเกิบเนาะเดี๋ยวไปเติมเงินกันเหียเนอะพี่เนอร์ละห้าสิบบาทเดี๋ยวพี่เป็นหนี้น้องเดนนภาซ่าน้องเดนนภาเหียเดี๋ยวน้องไปห้องน้ำเดี๋ยวน้องช่วย
เออเออ เออเออ เออเอามาเลยปีห้าสิบบาท
เป็นนี่อย่าง
หน้ากำเดียว
มึงสองร้อยเนี่ยวันนี้กูลูกคนละครึ่งทุกมันเรียบร้อยแล้วกูจะไปหักเงินเดือนมึง
ไปหาเงินเดือนน้อง
เป็นยุ่งกับมึงอะตัวก่อปัญหาอุ้ยรำคาญ
ห้าสิบบาทเอามา
ไปห้าสิบอะอย่างไรมอ
ก็ปีต้องฮือน้องห้าสิบบาท
ก็มันคิดทั้งหมดแล้วตะกี้มึงยังมาแย้งที่มันมันมาแย้งอย่างที่พี่
เออบัดใจ เย้งเนี่ยเย้งที่ปีนะกะก็ปีเอาตังตังเอาไปห้าสิบบาทไปให้พี่โออ่ะ
เออไปแย้งที่มัน กูบอกหูเรื่องหูเรื่องมาได้กินไตกินเนื้อกูเสี่ยงร้อยห้าสิบมันเนี่ย
บัจบกับเจ้ากาเจ้าปี้ปะ
บัด
ขึ้น
อุ้ย
ใจละ
รถขึ้นรถขึ้นรถไปเดือดน้องเดนจบแล้วพี่สาวจบแล้วคนละครึ่งช่วยได้ทรายนี่ปี้
สาวเออ กูยังไม่ไปได้
เออพี่บัดเดือดทำแล้วพี่สาวน้องจะบัดเดือดละเงียบเนาะทุกคนใช้คนละครึ่งและเอามาใช้นี่โอเดส
เพราะมึงนะแต่กูหักเงินเดือนมึง
หาเงินเดือนน้อง
เออ
เออ เดือนในกันเนอะ